ในมิติของเรื่องการประกันนะคะว่าเอ๊ะถ้ายอมรับกันมากขึ้นและเรื่องสุขภาพนะคะหรือแม้แต่ชีวิตว่าประกันนี่สำคัญนะคะคำถามคือแล้วถ้าเราอยากจะซื้อประกันนะคะเราควรจะต้องดูอะไรบ้างนะคะหรือประกันแบบไหนจะเหมาะกับเรานะคะพูดคุยพร้อมกันกับทางด้านของคุณกมลชนกรามโกมุทนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการ
อืม อืม
Estate Planning and Family Office ธนาคารไทยพาณิชย์สวัสดีค่ะ
คุณกมลชนกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวิทย์สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
ค่ะ
ครับคุณกมลชนกครับหลายครั้งเราจะได้ยินว่าการประกันมันมีเรื่องของการออมเงินด้วยแต่หลายคนก็จะบอกว่าก็ฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจอาจจะยังไม่แจ่มแจ้งสักเท่าไหร่อยากให้อธิบายเรื่องหลักการออมเงินจากประกันชีวิตสักหน่อยนะครับ
อืม
จริงๆมันก็เป็นหลักการที่นักการเงินนะคะพยายามจะพยายามจะพูดกับพวกเราอยู่ตลอดว่าเวลาเวลาเรามีรายได้ที่เป็นรายรับเข้ามาเนี่ยเราควรจะแบ่งกองของเงิน ออกเป็นสามส่วนนะคะตามหลักทั่วไปส่วนแรกเนี่ยก็คือเก็บเป็นเงินออม ส่วนที่สองก็คือเรียกว่าเป็นเงินลงทุน
อืม
ค่ะ
นะคะและส่วนที่สามคือเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งตรงนี้รวมถึงสิ่งที่เราอยากได้ต่างๆ แล้วก็รวมถึง กองค่าใช้จ่ายที่มันฟิกซ์อยู่ในแต่ละเดือนละ ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ
อืม
อย่างคนธรรมดาอย่างอย่างดิฉันเนี่ยก็จะมีอ่ะผ่อนบ้าน ผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราต้องรู้อยู่แล้ว ว่าฟิกซ์เรามีเท่าไหร่เดือนหนึ่งที่เราต้องจ่าย หลักๆก็คือแบ่งเป็นสามกองนะคะ ซึ่งประกันเนี่ยประกันชีวิตนะคะ มันจะอยู่ใน หมวดเงินออม
ค่ะ
ซึ่งเป็นเงินออมประเภทที่ต้องเรียนว่า ไม่ใช่เงินฝากนะคะ มันต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลักการอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกกองอ่ะเราก็จำเป็นต้องแบ่งมันเป็นสัดส่วน อย่างออมเนี่ยเราก็ต้องแบ่งเป็นส่วนๆว่า จะออมแบบเงินฝากเท่าไหร่ ในเงินฝากก็มีทั้งออมทรัพย์ประจำปลอดภาษีต่างๆ ในลงทุน เราจะลงทุนอะไรบ้าง สัดส่วนในนั้นก็ต้องมี นะคะ รวมทั้งในค่าใช้จ่ายของเราด้วย ว่าจะเป็นส่วนที่เราซื้อเพื่อความอยากได้ของเรา กี่อย่าง แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นกับเราจริงๆกี่อย่าง นะคะ ซึ่งพอประกันมันอยู่ ในส่วนของเงินออมแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ต้องคิดแล้ว ว่า มันจะได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ในกี่ปีกี่ปี เพราะว่าเงินออมก็คือเงินออมไม่ใช่เงินลงทุน หลักการง่ายๆมันคือมีแค่นี้เองค่ะ
อืมค่ะแล้วแล้วการทำงานของประกันนะคะจริงๆแล้วเป็นยังไงในส่วนแรกที่เราบอกว่าอ่าเราแบ่งเงินที่เราได้มาไป save ก่อนนะคะแล้วก็ save ที่ว่าเนี่ยก็คือไป save กับประกันนะคะทีนี้ถ้าเราอยากจะโฟกัสตรงจุดนี้คุณกมลชนกแนะนำยังไงคะ
จริงๆเอ่อหลักการของของประกันชีวิตมันก็มีอยู่แบบเดียวคือเราจะต้องจ่ายเบี้ยประกันเป็นจำนวนที่อาจจะเท่าๆกันในแต่ละปีนะคะระยะเวลากี่ปีก็ตามขึ้นอยู่กับกรมธรรม์ที่เราทำนะคะอาจจะจ่ายห้าปีจ่ายสิบปีจ่ายยี่สิบปีนะคะเบี้ยประกันตรงนี้เราก็ค่อยๆออมไปนะคะแล้วพอครบกำหนด
อืม ค่ะ
ตามสัญญาประกันเนี่ยเราก็จะได้เงินมาส่วนหนึ่งที่เป็นเงินก้อนที่เราพยายามจะเรียกว่ามันเป็นเงินที่เราออมเพื่ออนาคตนี่แหละ แต่ความแตกต่างของมันก็คือระหว่างทางเนี่ยสิ่งที่เราจะได้อะมันเรียกว่าค่าความเสี่ยงภัย ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น อย่างในกรณีของการเสียชีวิต หรือกรณีทุพพลภาพนะคะ อันนี้แล้วแต่กรมธรรม์นะคะ ก็จะได้เป็นตัวค่าสินไหมทดแทนการประกันชีวิตมาให้กับทายาทนะคะ ซึ่งตรงนั้นเป็นกรณีปกเป็นกรณีที่เสียชีวิตปกติ ไม่ใช่เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประกันมันก็เลยมีหลักการจริงๆก็แค่นี้เอง
ครับคุณกมลชนกครับทีนี้ครับหลายๆคนเลยซื้อประกันบอกว่าเรามีคนอยู่ข้างหลังเช่นกรณีของลูกเราก็ดีนะครับในเรื่องของการประกันแล้วบอกว่าสามารถที่จะส่งต่อเงินก้อนให้กับลูกได้อธิบายให้ฟังนิดครับว่ากลไกในการทำงานของเขาเป็นไงครับ
อืม ค่ะ อืม กลไกในการทำงานก็คือหลักๆเลยสมมุติว่าพอเราเริ่มมีครอบครัวนะคะพอเริ่มแต่งงานพอมีลูกสมมุติว่าลูกคนแรกของเราได้สักขวบแล้ว เราก็เริ่มคิดเลยว่าเอ้ยมันควรจะมีออมอีกส่วนหนึ่งแล้วนะซึ่งออมไว้ให้ลูกคนเนี้ย ในอีกถ้าถ้าจะเป็นการออมระยะยาวเลยสำหรับกรณีเนี้ยควรจะประมาณยี่สิบปีนะคะอย่างเราก็เริ่มซื้อประกันแยกออกมาอีกตัวหนึ่งเลยนะคะไม่ต้องไปปนกับตัวเก่าที่สมมติว่าเรามีแล้ว สตาร์ทใหม่อีกหนึ่งตัวเป็นเงินที่ออมให้ลูกคนนี้โดยเฉพาะทำไว้สมมติว่าสัญญาประกันยี่สิบปีแล้วก็เริ่มออมไปเป็นปีๆจ่ายเป็นรายปีไป ใส่ชื่อลูกคนนั้นนะคะที่เราอยากจะส่งต่อให้เขาเนี่ยเป็นผู้รับประโยชน์
อืม
พอครบยี่สิบปีปุ๊บเนี่ย เราจะได้เงินก้อนตัวหนึ่งออกมานะคะซึ่งเราอาจจะเอาไปให้เขาเนี่ย เรียนต่อใน ระดับการศึกษาที่สูงขึ้นนะคะเป็นเงินก้อนที่เราไม่ต้องหา ในณขณะที่มันมาถึงแล้วนะคะหรือถ้าสมมติว่าตอนนั้นลูกไม่ได้อยากเรียนนะคะเราก็อาจจะเอาเงินตรงนี้เป็นเงินลงทุนให้เขาไปทำธุรกิจไปทำอะไรที่ลูกอยากทำตรงนี้ก็คือเป็น แยกออกมาเลยเพื่อให้มันจัดสรรให้เป็นสัดส่วนชัดเจนนะคะและสิ่งที่ได้แถมมานะคะก็คือ ค่าความเสี่ยงภัยระหว่างทาง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะลูกก็จะมีเงินก้อนที่สามารถใช้ดำรงชีวิตไปได้อย่างเรียกว่าไม่ลำบากจนเกินไป
อืม ค่ะอันนี้เรียกประกันประเภทไหนนะคะคุณกมลชนก
ประกันชีวิตค่ะ
อ๋อก็คือประกันชีวิตเลยที่ทีนี้เวลา
ใช่ประกันชีวิตเลย
ถ้าสมมุติ
เบสิก
ค่ะ พ่อแม่เสียชีวิตลูกรับเงินที่เป็นเงินประกันกลับมาเนี่ยนะคะต้องเสียภาษีมรดกหรือเปล่าคะ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่คนอาจจะเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะ จริงๆก็เลยต้องเรียนว่า
อืม
เงินที่ได้รับจากสัญญาประกันชีวิตนะคะ ที่เป็นค่าสินไหมหรือเอ่อเงินที่ได้เงินก้อนมาเนี่ยจะไม่เป็นมรดกนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นทรัพย์สินของผู้ที่เสียชีวิตในขณะที่เขาเสียชีวิตนะคะ
อือฮึ
มันเป็นเงินที่ผู้รับมรผู้รับประโยชน์อะได้มานะคะ เป็นก้อน ตรงนี้ไม่อยู่ในข่ายที่ต้องเสียภาษีมรดก คือสำหรับการวางแผนเนี่ย อาจจะยกตัวอย่างง่ายๆได้แบบนี้ค่ะ อย่างสมมุติว่ามีคุณพ่อครอบครัวหนึ่งเนี่ย คิดไปคิดมาเนี่ยรู้แล้วว่า เงินเก็บทุกอย่างของตัวเองเนี่ยที่จะส่งต่อให้ลูกเนี่ย มันมีจำนวนเงินที่ เกินหนึ่งร้อยล้านบาทแล้ว นะคะ และสมมติว่า โจทย์นี้สมมติว่าคุณพ่อมีลูกคนเดียว นะคะ ก็คือแปลว่าลูกคนนั้นน่ะจะได้รับมรดกเกินหนึ่งร้อยล้านบาท ซึ่งเข้าข่าย ที่จะต้องเสียภาษีแล้ว คุณพ่อก็สามารถวางแผน ให้ลูกได้ก้อนหนึ่ง โดยที่ก้อนนั้นเนี่ยไม่ต้องถูกข่ายเป็นมรดก แล้วก็ไม่เสียภาษีมรดก ด้วยการทำประกันชีวิตนะคะ โดยใส่ชื่อตัวเองนี่แหละ แล้วก็ใส่ ชื่อลูกคนนั้นที่เราอยากให้เขาเนี่ยเป็นผู้รับประโยชน์ พอตรงนั้นก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นอีกก้อนหนึ่งเนี่ย ที่ลูกคนนี้จะได้ไปโดยที่ไม่ได้เป็นมรดก แล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีมรดกนะคะ และข้อดีของมันอีกอย่างนึงคือ พอมันเป็นเงินที่ได้จากสัญญาประกันชีวิตเนี่ย มันไม่เป็นมรดกเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องไปกู้ไปรวม กับกองมรดกที่จะต้องมีผู้จัดการมรดกมาจัดสรร
อืม อือฮึ
กระบวนการตรงนั้นเนี่ยหลังจากมีการเสียชีวิตกว่าศาลจะแต่งตั้งเนี่ย
อือฮึ
ใช้เวลาอาจจะประมาณ สามถึงสี่ เดือน นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเงินประกันชีวิตเนี่ย ถ้าเป็นเคสปกติเนี่ยมักจะไม่เกินเดือนหรือสองเดือนเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือคนที่อยู่ข้างหลังก็จะได้เงิน เรียกได้ว่าเร็วขึ้น
ครับคุณกมลชนกครับมีอีกส่วนหนึ่งสมมุติว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ผู้รับผลประโยชน์เกิดเราอยากให้คนที่อาจจะไม่ใช่ผู้สืบสายเลือดหรือคนที่อยู่ในครอบครัวอาจจะเป็นบุคคลอื่นไปเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
คนละนามสกุลแบบนี้เราสามารถทำได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เนี่ยจริงๆกฎหมายประกันภัยเนี่ยไม่ได้ระบุตรงนี้นะคะแต่มีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่เป็นหน่วยงานที่กำกับบริษัทประกันต่างๆที่ที่เรียกว่าคปภนะคะหน่วยงานนี้เขาได้กำกับกฎออกมาว่าคนที่เป็นผู้รับประโยชน์จะต้อง
อ่าฮะ
เป็นผู้มีส่วนได้เสียนะคะซึ่งศัพท์นี้อาจจะเป็นศัพท์ที่กฎหมายนิดนึงแต่หลักๆก็คืออยากจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสมมุติว่า
อือฮึ อืมอืม
คู่ที่อยู่ด้วยกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเออเป็นคู่ชีวิต
อ่าฮะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามเนี่ยคือตอนนี้ถ้าเกิดเป็น ชายหญิงตรงนี้ก็คือสามารถพิสูจน์ว่าอยู่กินกันอยู่กินร่วมกันแล้วก็ทำประกันใส่เป็นชื่อผู้รับประโยชน์ได้นะคะหรือถ้าเป็นกรณีลูกที่เกิดจากภรรยาที่เราไม่ได้จดทะเบียน
อืม
แต่ว่าเรารับเขาเป็นลูกถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้จดรับรองบุตรนะคะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้อยากจดรับรองด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่เราอยากจะให้เงินเขาก้อนหนึ่งเป็นมรดกเนี่ย
อืม
เป็นเป็นเป็นประกันชีวิตนะคะเราก็สามารถใส่ชื่อเขาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องคุยกับบริษัทประกันแต่ละบริษัทเป็นกรณีกรณีไปซึ่งเขาจะมีเงื่อนไขในการพิสูจน์นะคะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าอย่าง แอล จี บี ที คิว นะคะ ตอนนี้ที่เป็นกระแสในสังคมนะคะ เดือนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้าเรามองแล้วเนี่ย เอ่อ ในกลุ่มคนนี้นะคะ ต้องยอมรับว่าเขาอาจจะไม่ได้มีส่วนได้เสียโดยตรงเนาะแต่ว่าถ้าเขา
อืมฮึ
อืม
อยู่ด้วยกันหรือว่ามีความสัมพันธ์กัน ต้องมีการพิสูจน์ไหมคะว่าใช้หลักฐานหรือว่าอะไรเป็นตัววัดว่าเขาเนี่ยเป็นผู้มีส่วนได้เสียกันจริงๆ
อืม
ที่จะสามารถมอบในแง่ของค่าสินไหมเมื่อใครคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตไปได้
ค่ะตอนนี้ในบริษัทประกันหลายๆบริษัทนะคะก็ได้มีแนวทางเรื่องนี้ออกมาสนับสนุนนะคะคือหลักๆเลยเนี่ยคู่ชีวิต แอล จี บี ที ตอนนี้สามารถใส่ชื่อเป็นผู้รับประโยชน์กันได้แล้ว
อืมค่ะ
อืมอืม
แต่ว่ามีเงื่อนไขคือคู่ชีวิตทั้งคู่นั้นจะต้องทำประกันด้วยกันทั้งคู่พร้อมกันนะคะและด้วยทุนประกันที่เท่ากันทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเขาก็กำหนดเงื่อนไขขึ้นมาเพื่อกันปัญหาต่างๆนะคะในกรณีที่เกิดเลิกรากันไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละบริษัทนะคะแล้วก็แต่ละเคสด้วยนะคะ
อืม อืม ค่ะ ประกันคู่กันแล้วก็ต้องให้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันถูกไหมคะ คือ A ก็ต้องให้
ใช่ค่ะคือ
B B ก็ต้องให้ A อืม
ทุนประกันต้องเท่ากัน
อ่าค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอีกคนนึงทำให้ยี่สิบล้านอีกคนนึงทำสิบล้านอย่างนี้เขาจะไม่ยอม
อืม
อ่ะ
ค่ะ
งั้นปัญถามนิดหนึ่งได้ไหมคะ คือ คือในแง่นี้นะ
ค่ะ
สมมติเขา เขา เขาเป็นคู่กันนะคะ A เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
อืม
ทุนประกัน
ค่ะ
B ได้แน่นอน
อืม
แต่ once ที่
ค่ะ
B เสียชีวิต A เขาไม่อยู่แล้วค่ะ แล้วมันจะไปตกอยู่กับใครอะคะ
อันนี้จะไปที่กองมรดก
อ่า
ที่คนนั้นทำไว้
แล้วก็ตามทายาท
ใช่ค่ะ
ลำดับญาติโดยธรรมอืม
ใช่ตามทายาทโดยธรรมตามกฎหมายในกรณีที่คนที่เสียไปไม่ได้ทำพินัยกรรมแต่ถ้าเขาทำพินัยกรรมให้ใครก็ไปตามพินัยกรรม
อืม อ่า ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
อืมชัดเจนมากขอบคุณมากครับคุณกมลชนกครับ
ขอบคุณค่ะคุณกมลชนกคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จริงๆเรื่องของประกันชีวิตนะคะ หรือว่าเรื่องมรดกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไป
อืม
มรดกเนี่ยจริงๆก็แปลว่าเป็นของของผู้เสียชีวิตในวันที่เขามีชีวิตอยู่
อืม อืม
ประกันชีวิตเนี่ยยังไม่ใช่ของของเขาไง
โอ
คือเขาเสียชีวิตไปแล้ว
้
มันเพิ่งมีในแง่ของเงินสินไหมหรือว่าทุนประกันนะคะจึงไม่ต้อง
เกิดขึ้นหลังจากการเสียชีวิต
ใช่
อ่าฮะ
จึงไม่เสียภาษีมรดกนั่นเองนะคะ แต่ต้องยอมรับว่ามีส่วนหนึ่งคือ Unit Link เพราะว่าเงินลงทุนมันเกิดขึ้นในวันที่เขาเสียชีวิตตรงนี้เองก็ต้องไปตีความในแง่ของกฎหมายกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อือฮึ โอ้โห